ถือว่าตรงตามสเปคที่มีประสบการณ์แถมไม่ต้องเสียค่าตัวด้วย กราบสวัสดีครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางกับฝั่งอังกฤษสื่อฝรั่งเศสอ้างคิลิยันเอ็มบัปเป้ตกลงซบเรอัลมาดริดฟุตเมกาโตสื่อของประเทศฝรั่งเศสระบุคิลิยันเอ็มบัปเป้โอเคเงื่อนไขต่างๆกับทางเรอัลมาดริดเรียบร้อยหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับปารีสในช่วงกลางปีนี้ คิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสบรรลุเงื่อนไขกับเรอัลมาดริดเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับที่นั่นในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วตามรายงานข่าวของฟุตเมกาโตสื่อของประเทศฝรั่งเศส เอ็มบัปเป้นะครับเหลือสัญญากับปารีสจนถึงแค่จบฤดูกาลนี้ทำให้อนาคตของเขานะครับเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจพอตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยทางปารีสนะครับยังหวังที่จะกล่อมให้เขายอมต่อสัญญากับทีมขนาดเดียวกันนะครับก็มีหลายทีมที่อยากได้เขาไปร่วมทัพอาทิเช่นเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลเป็นต้น ฟุตเมกาโต้นะครับเสริมว่าเงินโดยรวมที่เอ็มบัปเป้จะได้รับจากเรอัลมาดริดในหนนี้นั่นถือว่าต่ำกว่าที่ราชันชุดขาวเคยเสนอให้เขาเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรายงานข่าวในครั้งนี้นะครับขัดกับฝั่งของเดอะไทม์สื่อของประเทศอังกฤษที่บอกว่าเอ็มบัปเป้ไม่ประทับใจกับการที่มาดริดพยายามที่จะบีบให้เขารีบยอมเซ็นสัญญาล่วงหน้าอาทิเช่นการกำหนดเส้นตายให้เขาตัดสินใจอนาคตภายในเดือนมกราคมนี้เป็นต้นทำให้เอ็มบัปเป้อยากใช้เวลาพิจารณาทางเลือกต่างๆมากกว่าเดิมนั่นรวมถึงการย้ายไปเล่นให้ทีมในพรีเมียร์ลีกแบบฟรีๆด้วย เก่งจนเข้าตาเจสซี่ลินการ์ดส้มหล่นบาร์เซโลนาสนคว้าตัวเสริมทัพเจสซี่ลินการ์ดปีกว่างงานดวงเฮงสุดๆหลังสื่อดังในสเปนรายงานว่าทัพบาร์เซโลนาล็อกเป้าหมายยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาเสริมแกร่งในแดนกลาง ช่วงตลาดพ่อค้าแข่งฤดูหนาวโดยนักเตะถือว่าตรงตามสเปคที่มีประสบการณ์แถมไม่ต้องเสียค่าตัวด้วยบาร์เซโลนานะครับยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนสร้างเซอร์ไพรส์หลังตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอเจสซี่ลินการ์ดปีกจอมผิวชาวอังกฤษมาร่วมทัพแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ เจสซี่ลินการ์ดนะครับแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่กับผีแดงนะครับลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบสอง นัด และยิงได้ สามสิบห้า ประตูในทุกรายการ ตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Nottingham Forest อย่างไรก็ตามนะครับหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลินการ์ดนะครับเลือกที่จะโบกมือลาทัพเจ้าป่าหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวมีโอกาสไปร่วมฝึกซ้อมกับอัลเอติฟาสซึ่งมีสตีเฟนเจอราร์ดกุมบังเหียนแต่สุดท้ายแล้วนะครับนักเตะไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียทำให้ตอนนี้เขายังคงเป็นพ่อค้าแข้งว่างงานอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับอยู่ดีๆดาวเตะชาวอังกฤษวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังได้รับส้มหล่นเข่งใหญ่เมื่อมีรายงานข่าวจากสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในสเปนระบุว่าทัพบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวอดีตเด็กปั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวสำหรับข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานว่าชาบี้เฮอร์นันเดสเทรนเนอร์คนหนุ่มไฟแรงของบาร์ซ่าต้องการที่จะเสริมผู้เล่นในแดนกลางแต่กระนั้นนะครับเนื่องจากสถานการณ์การเงินของสโมสรทำให้พวกเขาต้องมองหาใครสักคนที่มีราคาถูกหรือฟรีเอเจนต์ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้ชื่อของเจสซี่ลินการ์ดโผล่ขึ้นมาทันทีพอนักเตะไม่มีค่าตัวแถมยังมีประสบการณ์ในการเล่นลีกสูงสุดและทีมชาติซึ่งถือว่าตรงสเปคของบาร์เซโลนาที่ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่สามบนตารางลีกสูงสุดของเมืองกระทิงดุตามหลังเรอัลมาดริดและจิโรนา ย้ายตำแหน่งได้แล้วมาร์ตินคีโอนซูฮกเทรนต์เล่นกองกลางเจ๋งไม่แพ้เจอราร์ดมาร์ตินคีโอนนะครับระบุตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเล่นเป็นกองกลางได้ดีพอๆกับสตีเฟนเจอราร์ดเลยทีเดียวพร้อมบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะได้เป็นมิดฟิลด์แบบเต็มตัวมาร์ตินคีโอนนะครับอดีตยอดกองหลังของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลกล่าวยกย่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดาวเตะลิเวอร์พูลว่าตอนนี้ทำผลงานในตำแหน่งกองกลางได้ดีโดดเด่น เหมือนกับที่สตีเฟนเจอราร์ดเคยทำได้ตลอดช่วงหลายฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวาอย่างต่อเนื่องทำผลงานได้โดดเด่นโดยเฉพาะการผ่านบอลที่ช่วยให้ได้ประตูอยู่เสมอแต่ในซีซั่นนี้เขาถูกจับไปเล่นกองกลางอยู่บ่อยครั้งและก็ยังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นอย่างเช่นที่เกม เอฟ เอ ครับรอบสามที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลสองประตูศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา คีโอนเผยว่านะครับมันถึงเวลาที่ต้องส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งนั้นได้แล้วจับเขาลงเล่นเป็นกองกลางซะนั่นคือตำแหน่งที่เขาอยากเล่นอยู่แล้วเขาเคยเล่นในตำแหน่งนั้นสมัยยังเป็นเด็กตอนนี้เขาก็เหมือนเป็นสตีเฟนเจอราร์ดไปแล้วและคุณก็คงไม่อยากจับสตีเฟนเจอราร์ด ไปเล่นเป็นแบ็คขวาบ่อยเกินไปใช่ไหมล่ะเขาแจ้งเกิดได้กับการเล่นเป็นแบ็คขวาทุกวันนี้การเล่นของแบ็คขวามันพัฒนาไปจากแต่ก่อนมันต่างออกไปมากแต่ท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าเขาควรจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแผงกลางเขาเป็นเหมือนควอเตอร์แบ็กที่สามารถผ่านบอลได้ยอดเยี่ยมกับการเล่นในตำแหน่งนั้น แก้เกมยังไงให้ตกรอบ แฟนอาร์เซนอลลุมจวกมิเกลอาร์เตต้า สาวกอาร์เซนอลนะครับแสดงความเห็นพร้อมกับอารันเชียเลอร์ กูรูคนดังที่ระบุมิเกลอาร์เตต้ากุนซือทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวสำรองลงมาสนามล่าช้าจนเกินไปในเกม เอฟ เอ ครับรอบ สาม นัดที่แพ้กับลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านทำศึกบิ๊กแมตช์กับลิเวอร์พูลในฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์และเล่นได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากอาคันตุกะบุกมาเยือนแบบไม่ครบองค์ประชุมขาดทั้งโมซาลาห์ วาตารุเอนโดและเวอร์จิล ฟันไดค์ ซึ่งเท่ากับว่าโอกาสเปิดกว้างให้ทีมเมืองหลวงเป็นผู้ชนะอย่างไรก็ดีนะครับแม้จะมีโอกาสยิงประตูได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่สุดท้ายแล้วทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลปราชัยสองประตูต่อศูนย์เนื่องจากพวกเขาไม่อาจเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์ได้และส่งผลให้เชียร์เลอร์มองว่าอาร์เตต้าพลาดมหันต์ที่ส่งเอ็ดดี้เอ็นเกเทียลงสนามอย่างล่าช้าทั้งทั้งที่ทีมมีครบทุกอย่างแล้วในสนามนอกจากการได้ประตูของพวกเขาที่เขาต้องการผมไม่อยากจะเชื่อเลยเอ็นเคเทียไม่ถูกส่งลงเร็วกว่านี้เชียร์เลอร์เอ่ยทั้งนี้นะครับสุดท้ายแล้วกองหน้าตัวสำรองของเจ้าบ้านถูกปล่อยลงมาบู๊ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด หลังจากที่หงแดงได้ประตูออกนำไปแล้วจากการโขกเข้าประตูตัวเองของยาคุบกิวอร์โดยหลังจบเกมนะครับกองเชียร์ปืนโตลุมวิจารณ์นายใหญ่สัญชาติกระทิงดุอย่างพร้อมเพรียงกัน เราไม่ได้เห็นอะไรจากเอ็นเคเทียมากนักเพราะอาร์เตต้าใช้เวลานานมากกว่าจะเปลี่ยนตัวสำรองมันเป็นการเปลี่ยนตัวสำรองที่กินเวลานานมากๆเอ็นเคเทียพร้อมลงเล่นก่อนหน้าที่เราจะเสียประตูสิบนาทีลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวสำรองก่อนแล้วและมันช่วยเปลี่ยนเกมให้พวกเขาเราเอาแต่รอนอกจากนี้นะครับหลังร่วงตกรอบฟุตบอลเอฟเอครับอาร์เซนอลเพิ่มสถิติที่เลวร้ายยิงประตูที่เอมิเรตส์สเตเดียมไม่ได้ต่อไปจากโอกาสเช็คบิลนัดเหย้าที่เพิ่มขึ้นรวมถึงเกมล่าสุดด้วยรวม สี่สิบแปด ครั้งเข้าไปแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเดอะกันเนอร์ส่งบอลเข้ากรอบไม่ได้อีกเลยตลอดครึ่งหลังเกมบุกกับลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์หลังจากครึ่งแรกพวกเขาส่งบอลเข้ากรอบไปถึง ห้า ครั้งโดยตัวเลขที่ว่านี้หยุดนิ่งตลอด สี่สิบห้า นาทีหลัง กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับหากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ